เพื่อนช่างทั่วประเทศฟังทางนี้ พบอิทธิ์พิชิตโชค พร้อมแล้วที่จะรับคำท้า จะร้านใกล้ร้านไกล รายเล็กรายใหญ่ รายใหม่รายเก่า เราไม่เกี่ยง เพียงคุณพร้อมรับเดิมพัน ที่อยากเจอกัน เราจัดให้ ด้วยกติกาขำๆ เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส ชื่อร้านและจังหวัดที่คุณอยู่มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด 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 หนึ่ง สอง แปด เท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคปีสองนะฮะในธีมศึกกระชับมิตรและตอนนี้ครับหนุ่มหล่อที่นั่งอยู่ข้างผมนี่พี่เต้ยฮะพี่เต้ยจากสาขาปทุม
ครับผม ครับ
นั่นแสดงว่าปทุมพาออกทัวร์อีกแล้ว
ครับผม
วันนี้จะพาผมไปทัวร์ไหนครับพี่
วันนี้ทาอ่าพาทัวร์ที่อำเภอมวกเหล็ก
มวกเหล็ก
สระบุรีนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
ที่ร้าน
อนันต์เลเซอร์ครับผม
อนันต์เลเซอร์นะฮะพี่อนันต์นั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ <laughs> พร้อมแล้วครับ
ตอนนี้พี่เต้ยพร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับพี่อนันต์กันเลยฮะ
ครับเชิญครับ
ไปจ้ะ นี่ฮะยืนรออยู่เนี่ยพี่อนันต์สวัสดีครับนี่ครับนี่เจ้าของร้านตัวจริงอีกคนหนึ่งฮะสวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้นี่คือถ้าพี่อนันต์จะเล่นเกมนี้คงจะต้องปรึกษาท่านนี้ก่อนนะฮะใช่ไหมต้องปรึกษาก่อนไหมฮะ เอาได้เลยนะฮะได้เลยนะครับพี่อนันต์ครับวันนี้พี่เต้ยพามาเยี่ยมที่ มวกเหล็ก
ครับ
สระบุรี
ครับ
ต้องมาที่ร้านอนันต์เลเซอร์นะแล้วก็เอาโชคมามอบให้ฮะถ้ามาแบบธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียเที่ยวเปล่าพี่อนันต์ถ้าพร้อมแล้วครับเชิญด้านนี้ครับพี่นี่เราเซตไว้รอตรงนี้เลยนะครับให้เลือกให้เลือกบอกแล้วเราไม่มีการมาบีบบังคับอะไรลูกค้าอยู่แล้วนี่ลูกค้าที่น่ารักของเราพี่อนันต์ครับหมวกดินสอช้อนฝาเบียร์ ไม้บรรทัด ไม่ลังเลเลยนะ
ไม่ลังเลครับ
ถ้าให้เปลี่ยนอีกทีเปลี่ยนไหมฮะ ไม่เปลี่ยน
อืม
ฝาเบียร์นะฮะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับพี่อนันต์เขาบอกว่าอยากดวลมากๆโทรไปเร่งเลยนะให้รีบมารีบมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลีลาของพี่อนันต์ในเกมนี้ใครจะกินใครนะฮะในเกมดีดฝาเบียร์จ้ะ คุณผู้ชมครับและหลังจากที่เซตเกมกันเรียบร้อยแล้วฮะดีดฝาเบียร์นะครับตอนนี้นะฮะผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านนะครับประจันหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับและตรงนี้นะฮะก่อนที่จะเริ่มเกมอื่นใดนั้นเป็นธรรมเนียมของรายการแล้วนะฮะธีมของศึกกระชับมิตรผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านจับมือกันก่อนครับผม จับมือกันก่อนครับอันนี้เป็นสู้กันแบบมิตรนะฮะมิตรนะฮะแต่ถ้าเสียกินกันจริงๆนะ และถ้าพี่อนันต์พร้อมแล้วนะครับตรงนี้คือเป้าของเรานะฮะเมื่อผมให้สัญญาณนะครับแก้วของใครมีฝาเบียร์สามฝาก่อนผมไม่สนใจเลยว่าใครดีดมานะฮะมีฝาเบียร์สามฝาก่อนถือว่าชนะและเราเล่นกันแบบสองในสามเกมถ้าพี่อนันต์ชนะยกแรกยกสองพี่เต้ยมีโอกาสแก้มือถ้าพี่เต้ยชนะยกสองดวลกันในยกสุดท้ายแต่ถ้าชนะสองเซตรวดน็อกเอาท์ทันที พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะไม่จับเวลาเลยนะครับตอนนี้นะฮะผมปล่อยเรื่อยๆเลยนะครับและยกที่หนึ่งเริ่มครับ ดูครับผม คุณผู้ชม คุณผู้ชมสามฝาโอ้โหตายแล้วปทุมนำอย่างแบบว่า แทบจะวินาทีแรกเลยนะฮะคุณผู้ชม
เข้าตัวประตูตัวเอง
แทบจะวินาทีพี่เต้ยไม่คิดจะคืนเขาบ้างฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับดูความแม่นเนี้ยแล้วพี่อนันต์เนี่ยนะแม่นเม็ดแรกเลยนะ ลงของเขาพร้อมไหมฮะ เริ่มครับ เอาแล้วครับดูดูลีลาของพี่เต้ยครับเกือบคืนฮะเกือบคืนฮะ พี่อนันต์บอกว่ามันดีดไม่ค่อยขึ้นพอขึ้นปั๊บเลยมันนี่เลย โอ้ยเกือบคืนโอ้ยเกือบคืน นี่มีแต่คนไทยให้กันได้นะครับคนไทยให้กันได้นะฮะ นี่ฮะนี่โอ้ส่งมาให้ด้วยนะครับทักทายกันก่อนเลยโอ้โหคุณผู้ชมนี่ลงนี้ด้วยลงนี้ไม่ได้นะฮะลงนี้ เรียบร้อยฮะของปทุมธานีนำไปแล้วหนึ่งเม็ดครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งนี้ตามมาติดๆครับอนันต์เลเซอร์ยอมกันทันที่ไหนล่ะฮะ แล้วอุ้ยเกือบจะเกือบจะแถมไหมโอ้โหปทุมมาสองแล้วคุณผู้ชมครับเม็ดเดียวฮะอีกเม็ดเดียวเพื่อนน็อกเอาฮะเม็ดเดียว มัน มันมันชนมันชนขอบคุณผู้ชมนี่ตามมาแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยยากแล้วยากแล้วไม่ง่ายแล้วฮะไม่ง่ายแล้วฮะจะชนะอนันต์เลเซอร์นี่ต้องถามพี่อนันต์ก่อนนะครับอุ้ยพี่เต้ยเกือบคืนฮะดูลูกสุดท้ายใครลงก่อนครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับอนันต์เลเซอร์ฮะตามตีเสมอแล้วฮะหนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้ครับ รู้สึกยังไงครับพี่อนันต์ตอนนี้มั่นใจมากขึ้นไหมมั่นใจมากขึ้นฉะนั้นอย่ารอเมื่อกี้อ่อยให้พี่เต้ยอ่าแถมให้ด้วยแถมให้ด้วย วันนี้แถมอีกไหมครับพี่ ไม่ <laughs> ไม่แถมแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะฮะดีดฝาเบียร์ระหว่างอนันต์เลเซอร์และ พี เอส ไอ ปทุมธานียกสุดท้ายเริ่มครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ ต้องใช้สมาธิ พี่อนันต์นี่แต่ละดอกนี่
คืนนะคืน
มีขวัญถุงให้ด้วย โอ้ยเกือบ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  มีมีขวัญถุงให้ด้วยฮะ มีขวัญถุงให้ด้วย พี เอส ไอ ปทุมธานีชอบแถมนะฮะ ชอบแถมฮะดูพี่อนันต์อืม อุ้ยแหม่ไม่โดนเรียบร้อยคุณผู้ชมอีกเม็ดเดียวพี่เต้ยอีกเม็ดเดียวโอ้โหไม่น่าเชื่อนะนำก่อนด้วยนะคุณผู้ชมนะและดูตอนนี้ฮะลำบากแล้วฮะ พี เอส ไอ ปทุมธานีของเรานะฮะ ลำบากแล้วฮะ กดดันแล้วอุ้ยพี่เต้ยเกือบปิดเกมให้เขาฮะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับแม่ไม่น่าเชื่อเลย
สุดยอดครับผม
ทีหลังดังกว่า
เออสามเม็ดรวดเลยนะสามเม็ดซ้อนแล้วก็คงจะต้องประกาศแล้วครับว่าในศึกกระชับมิตรครั้งนี้นะฮะอนันต์เลเซอร์ชนะศูนย์
ครับ
พี เอส ไอ ปทุมธานีไปสองต่อหนึ่งเซตฮะรู้สึกยังไงบ้างฮะเกมนี้สนุกไหม
สนุกครับ
ของร้านอนันต์เลเซอร์นี่นะอยู่ในมวกเหล็กเลย
ใช่ครับ
สระบุรี แล้วก็วันนี้ก็สนุกสนานมากนะฮะกับร้านอนันต์เลเซอร์ของเราอนันต์เลเซอร์ตั้งอยู่ตรงไหนฮะในมวกเหล็ก
ก็ข้างข้างตลาด
ครับ
อยู่อยู่ข้างตลาดแต่ว่าซอยมันจะขึ้นยากสักนิดนึงเพราะเป็นวันเวย์
ฮะ ร้านเรามีบริการอะไรบ้าง
มีบริการตอนนี้นะครับ ติดตั้งจานดาวเทียม
ครับ
นะครับ แล้วก็
แล้วก็กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
อ่านะครับทั้งติดตั้งแล้วก็ทั้งขายด้วยไหมฮะ
ครับผม และขายด้วยครับ รับสวิตด้วยครับ
เข้ามายากไม่เป็นไรเผื่ออยากจะมาใช้บริการดูผ่านรายการของเราเบอร์โทรสักนิดหนึ่งอ่า
ครับ เบอร์โทรนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์
ครับ
หก หก ห้าสาม
ครับ
สาม หนึ่ง หนึ่ง ครับ
ครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หนึ่ง หนึ่งนะพี่อนันต์กับพี่พี่เจ้าของร้านตัวจริงยินดีให้บริการนะฮะยินดีให้บริการทุกวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นความสนุกสนานนะครับจากร้านอนันต์เลเซอร์ของเรานะครับพี่เต้ยของเราก็
ครับผม
<laughs> โอ้พลาดไปอย่างน่าเสียดายมากๆเลยนะมันเป็นเกมที่บีบหัวใจมากๆฮะส่วนเทปหน้าครับคุณผู้ชมครับผมจะไปนั่งอยู่ที่จังหวัดไหนร้านอะไรและที่สำคัญนะฮะเล่นเกมอะไรและที่สำคัญกว่านั้นจริงๆเลยจะสามารถพิชิตโชคไปได้แบบพี่อนันต์เลเซอร์ของเราหรือเปล่าคงยังต้องตามดูกันต่อไปสำหรับวันนี้เราสามคนจากร้านอนันต์เลเซอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ ดูครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม โดนฮะบอกแล้วว่าเรา แล้วแล้วบัฟกันหลังเกมตลอดเลยนะคุณผู้ชม เริ่มอยากเล่นด้วย นี่ เห็นไหมเห็นไหมโชว์ โชว์บอล